บุรีรัมย์เหรอ นี่มาซื้อทุเรียนที่บุรีรัมย์นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะกำลังห่อนะคะโลละ100 บาทนะคะมันจะอยู่ติดถนนข้างทางนะคะ
560ใช่ไหม
นี่ค่ะเราก็ซื้อ2
ครับ
ลูกนะคะก็ประมาณ560 บาทใช่ไหม560นะคะกำลังห่อให้เขาแกะเพราะเราแกะเองไม่เป็นนะ แกะเองไม่เป็น
ไอ้นี้
นี่
เดี๋ยว
กำลังซื้อทุเรียนนะคะ
ติ๊กนี่หน่อยดิ อันนี้4 กิโลติ๊กที่หนึ่งเขียนเลยนะพ่อ
อันนี้3 โลพอดี
ฮะ
3 โล
อันนี้
อันนี้2 โล 6
นี่นะคะ
5 โล
มากินนะคะทุเรียนทุเรียนทุเรียนจ้ามาแล้วจ้าค่ะ
อันนี้ 3โล
สวัสดีนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ
นี่ค้างไว้อย่างนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะชมทุเรียนนะคะอันนี้เป็นข้างทางถนนนะคะตอนนี้เรามาซื้อทุเรียนข้างทางนี่เป็นถนนนะคะ ค่ะบ๊ายบายนะคะซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ